ช่างรู้คู่บ้านสวัสดีครับวันนี้ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานที่ท่านติดตามกันอยู่ทางรายการวิทยุเราจะมาตะลุยกันที่หน้างานนะครับหน้างานนี้เป็นการทำห้องน้ำนะครับเป็นการทำระบบกันซึมด้วย TOA 237 ซีเมนต์เมมเบรนเป็นซีเมนต์ทากันซึมชนิด2ส่วนผสมในการทำงานเริ่มต้นนั้นก็จะต้องทาเก็บตามขอบก่อนนะครับขอบพื้นชนผนังนั้นสำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะมีโอกาสอ่อนแอและก็ทำให้น้ำรั่วซึมได้วันนี้ครับเลือกใช้ TOA 237 ซีเมนต์เมมเบรนโดยทีมงานช่างน้อยนะครับเตรียมทาทำระบบกันซึมพื้นชนผนังทาด้วย TOA 237 ซีเมนต์เมมเบรนแล้วก็เสริมด้วยตะข่ายไฟเบอร์ TOA Fiber Mesh นะครับหรือว่าวัสดุที่เราเสริมสำหรับกันซึมตามขอบรอยต่อพื้นชนผนังนะครับการทานั้นจะทาที่พื้นชนผนังนั้นประมาณ2รอบเสริมด้วยตะข่าย TOA Fiber Mesh นะครับเสริมลงไปเสร็จแล้วรอให้ตามขอบนั้นแห้งสนิทครับหลังจากขอบแห้งสนิทแล้วก็จะทำระบบกันซึมด้วย TOA 237 ซีเมนต์เมมเบรนลงไปจนเต็มพื้นที่ทาเต็มพื้นที่เป็นแนวเครื่องหมายบวกคือซ้ายขวาแล้วก็บนล่างเพื่อให้ได้ระบบกันซึมที่สมบูรณ์แบบการทำระบบกันซึมที่สมบูรณ์แบบนั้นจะต้องทาเก็บที่ขอบแล้วก็ทาที่พื้นอย่างน้อย2รอบเป็นเครื่องหมายบวกนะครับเลือกใช้ TOA 237 ซีเมนต์เมมเบรนนะครับเป็นวัสดุกันซึมก่อนการปูกระเบื้องสอบถามที่ TOA Call Center 023355777 หรือเบอร์ผมก็ 0917893563 มีคำตอบทุกเรื่องบ้านติดต่อสอบถามมาได้ครับขอบคุณมากครับ